สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ที่จะทำนายดวงของคุณนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิล ก่อนอื่นแม่หมอนะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยรวม อาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยนะคะ อยู่ที่พลังงานนะคะของแม่หมอและผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ว่าเราจะมีพลังงานสื่อถึงการตรงกันแค่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้ หัวข้อที่แม่หมอจะทำนายนะคะ คือเขาคิดถึงเราไหมในเวลานี้ คลิปนี้เป็น timeless นะคะ คุณเข้ามาดูตอนไหนก็หมายถึงเขาคิดถึงคุณไหมในเวลานั้นนะคะ วันนี้แม่หมอแม่หมอมีตัวแทนกองเลือกไพ่นะคะ เป็นเมจิกสีสี่สีนะคะ มีสีแดง กองที่หนึ่ง สีเขียวกองที่สอง สีน้ำเงินกองที่สาม แล้วก็สีเหลืองกองที่สี่ค่ะ หลับตาทำสมาธิทำจิตให้นิ่งนะคะ ลืมตามานะคะ สีไหนที่สะดุดตาสะดุดใจคุณเป็นอันดับแรก ให้เลือกสีนั้นแท่งนั้นนะคะ แม่หมอจะให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เมจิกสีแดงนะคะ คุณได้ไพ่ Page of Wands Eight of Swords Page of Cups Four of Pentacles Queen of Cups Ten of Swords Three of Swords The Emperor King of Wands The Hangman หัวข้อวันนี้นะคะที่เราจะทำนายกันนะคะ เขาคิดถึงเราไหมในเวลานี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย คนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย เขาก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะ ตัวเล็กผิวขาวนะ ทำงานเก่ง มีภาระงานมากมายเลยทีเดียวตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณจน บางครั้งนอนไม่หลับเจ็บปวดหัวใจเลยทีเดียวนะคะ คิดถึงแต่ว่า ด้วยสถานการณ์บางอย่างตอนนี้เหตุผลต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ ภาระงานที่มากมาย หนักอึ้งอยู่ หรือว่าสถานการณ์ความห่างไกลนะคะ จะติดเรื่องโควิดนะคะ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขาอะก็ได้แต่คิดถึงแล้วก็เจ็บปวด แต่ว่าไปหาคุณไม่ได้ ยังไปหาคุณไม่ได้ ทำได้แค่สื่อสารนะคะ สื่อสารอาจจะเป็นทางสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ ทำได้แค่นั้นนะคะ ความคิดถึงนี้ยังไม่สามารถเดินทาง ยังไม่สามารถเดินทางไปมอบความรัก ความสุขไปหา หรือว่า ให้ ให้คุณได้รับรู้นะคะถึงความคิดถึงมากมายนี้ได้นะคะ เขาก็ได้แต่ทำงานนะคะ สร้างความมั่นคงรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะไปมอบความสุขความรักให้คุณนะคะ ตอนนี้นะคะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย The Emperor เนี่ยเขามีความพร้อมและในในเรื่องของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ เขามีความพร้อมในทุกๆอย่าง เหลือแค่เวลาและจังหวะที่เขาจะเคลียร์ปัญหาหรือเคลียร์ เรื่องส่วนตัวเรื่องงานส่วนตัวที่ยังติดอยู่ตอนนี้เท่านั้นเองนะคะ เขาก็จะพร้อมเดินทางนะคะ ไปเป็น เป็น The Emperor นะคะ ไปมอบความสุขความสมหวังความมั่งคั่งให้กับคุณนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในตรงนี้เขายังคอยคิดถึงเฝ้ามองคุณเสมอคิดถึงมากจนบางครั้งมันกินไม่ได้นอนไม่หลับเจ็บปวดหัวใจนะคะ The Hangman คือคิดถึงอยากไปหานะคะ แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างความห่างไกลภาระหน้าที่โควิด หรืออะไรก็แล้วแต่ความคิดถึงนี้นะคะ ก็ยังคง สุมกองในหัวใจอย่างเจ็บปวดนะคะ คิดถึงคุณอย่างมากมายเหลือเกิน แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากแค่คิดถึงอยู่ในใจ แล้วก็จะรอจังหวะเวลาติดต่อสื่อสารให้คุณได้รู้ในสักวันนะคะ ว่าเขาจะเดินทางไปหาคุณนะ นะคะ คือ สำหรับไพ่กองนี้นะคะ ก็ เขาคิดถึงเราไหมในเวลานี้ เขาคิดถึงคุณค่ะ คิดถึงคุณมาก มากที่สุดจนเกิดความเจ็บปวดหัวใจเลยทีเดียวนะ ยังไงแม่หมอขอขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ลงคลิปในทุกๆวันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ หรือปากกาเมจิกสีเขียวนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้แล้ว สิบ ใบนะคะ คุณได้ไพ่ Page of Cups Knight of Cups Five of Wands Nine of Pentacles Two of Pentacles Two of Cups The Magician The High Priestess Eight of Wands Ten of Pentacles กับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เขาคิดถึงเราไหมในเวลานี้ เวลานี้คลิปนี้เป็น timeless นะคะ คุณเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ คุณดูคลิปนี้เมื่อไหร่ก็หมายถึงณขณะเวลานั้นนะคะ ว่าเขาคิดถึงคุณไหมในเวลานี้นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ คนคนนี้ที่คุณถามถึงนะคะ เขามีความ รู้สึกว่าอยากมาหาคุณเหลือเกินนะคะ อยากมามอบความสุข อยากมามอบความรัก อยากมามอบสิ่งของมีค่านะ อยากเดินทางมาหาที่สุดแล้วคิดถึงมากสุดหัวใจเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขายังต้องแข่งขัน หรือว่ามีเรื่องวุ่นวายในชีวิตบางอย่างเขาจะต้องจัดการอยู่นะคะ อาจเป็นเรื่องสถานะทางการเงินนะคะ ที่ยังไม่ลงตัวนะคะ ยังมีไม่มากพอ ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ แต่ความคิดถึงเนี่ยเปี่ยมล้นเหลือเกิน เขาอาจจะต้องแข่งขันกับ การหาเงิน หรือว่าเร่งทำงานทำโปรเจกต์ หรือหารายได้เสริมอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้การเงินนี้มันมั่นคงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะมาหาคนรักของเขานะคะ Two of Cups มาเป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่เติมเต็มสมบูรณ์นะคะ เป็น สองถ้วยนะคะ คือคุณและเขานะคะ เป็นความรักที่สมบูรณ์ เป็นเนื้อคู่นะคะ ความคิดถึงนี้ยังอยู่ในใจอย่างมากมายเสมอนะคะ เขาก็ได้แต่คาดหวังนะคะ ฝันให้มีปาฏิหาริย์เร่งรัดวันเวลานะคะ ให้เขาได้มาได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ การเงินนี้สุขสำเร็จนะคะ เป็นสิบเหรียญ เขามีเงินมากพอนะคะ เขารู้สึกว่า มั่นคงที่จะดูแลคุณได้นะคะ จับจ่ายใช้สอยอะไรได้อย่างเพียงพอ จับจ่ายใช้สอยอะไรให้อะไรคุณได้นะคะ ด้วยเงินของเขาเนี่ยเขาก็จะภาคภูมิใจนะคะ เป็นสิ่งที่ยังจะต้องทำเป็นภารกิจตอนนี้นะคะ นอกจากความคิดถึงยังเก็บไว้ในใจและอยากจะเดินหา อยากจะเดินทางไปหานะคะ ก็ยังคงต้องรอเวลาก่อนนะคะ ในช่วงนี้เขาก็อาจจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดเศร้าหมองได้นะคะ เพราะว่าคิดถึงแต่ไปไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ขอเวลาขอโอกาสนะคะ ให้เขาเก็บเงินเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณแน่นอนนะคะ มามีการสถานการณ์ใหม่ๆ การเดินทางใหม่ๆนะคะ กับความรักของเขา คนรักของเขาอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเขาคิดถึงเราไหมในเวลานี้ คิดถึงมากค่ะ คิดถึง คิดถึงแบบสุดหัวใจเลย คิดถึงแล้วก็เร่งทำงานหาเงินนะคะ เพื่อที่ให้ถึง เป้าหมายเงินที่พร้อม วันที่พร้อมนะคะ เมื่อเขาชนะในสิ่งต่างๆแล้วนะคะ เขาจะมามาหาคุณแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตามวันนี้นะคะ แม่หมอขอจบการทำนายนะคะ ไพ่กองที่สอง เมจิกสีเขียวเพียงเท่านี้นะคะ ขอกำลังใจโดยการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจลงคลิปในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ปากกาเมจิกสีน้ำเงิน แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้แล้ว สิบ ใบนะคะ คุณได้ The Emperor The Devil Page of Cups Seven of Swords Death Ten of Swords Page of Swords Seven of Wands Seven of Cups Judgment จากหน้าไพ่นะคะ เขาคิดถึงเราไหมในเวลานี้ แม่หมอขอแบ่งเป็น สอง เคส สอง กรณีนะคะ สำหรับคนที่คุณน่ะนึกถึงเนี่ย เคสแรกนะคะ เป็นคนที่ คุณสองคนนะคะ ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันนะคะ เขาอ่ะเป็นคนที่ มีหน้าที่การงานดีนะคะ ร่ำรวยนะคะ อาจเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ อายุมากกว่าคุณ มีชื่อเสียงนะคะ มีอำนาจ อาจจะทำงานที่เดียวกันเป็นหัวหน้าคุณก็ได้นะคะ แล้วก็แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณ ชอบเขาแอบชอบเขามีความรู้สึกในใจที่แบบความรู้สึกนี้ยังต้องเก็บไว้อยู่ ยังต้องเก็บซ่อนไว้อยู่อะค่ะ ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกไปได้นะคะ ก็อยากรู้ว่าเขาคิดถึงคุณไหม ก็อยากจะบอกว่าเขานะคะ มีความคิดเหมือนกันนะคะ ว่าคุณอะ เป็นคนที่ ผูกมีความรู้สึกผูกพันในใจนะคะ ที่รู้สึกพิเศษกว่าคนทั่วไปเหมือนกันนะคะ เขาก็อยากจะมอบโอกาสนะคะ การเริ่มต้นหรือว่าอยากจะจีบคุณ คบหากับคุณได้เหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากติดบางอย่างนะคะ เขาอาจจะเป็นอย่างที่บอก เขาอาจจะเป็นอยู่ในสถานภาพที่วางตัวยาก ยังไม่สามารถเปิดเผยสถานะความรักได้ หรือว่า โฟกัสกับความรักได้ในตอนนี้นะคะ เขาได้แต่รอว่า สถานะเวลาหรือสถานการณ์บางอย่างอ่ะ มันจะสิ้นสุดและจบลงนะคะ เขานะคะ ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าก็เจ็บปวดนะคะ ที่ก็ได้แต่คิดนะคะ ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน เขาก็แอบชอบคุณเหมือนกัน แอบมีใจให้คุณเหมือนกัน แอบมองคุณเหมือนกัน แต่ก็ต้องต่อสู้กับตัวเองเหมือนกันนะคะ ที่ความรู้สึกวางเฉยกับความรู้สึกว่าอยากเผชิญหน้า อยากเข้ามามอบสิ่งดีๆ อยากมาจีบ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากจะให้ สิ่งที่ดีกับคุณนะคะ เขาก็เหมือนคิดถึงแหละ แต่ว่าสองจิตสองใจอยู่กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าจะเอายังไง จะไปยังไงต่อไปนะคะ ได้แต่ judgment ออกมาบอกว่าเขา สักวันหนึ่งเนี่ย เขาได้แต่จะรอคำตอบที่จะมาบอกในใจเขาดีว่าเขาเองจะเอายังไงดีกับคำตอบนี้ ความรู้สึกนี้ ว่าเขาจะไปทางซ้ายไปทางขวาจะเริ่มต้นกับคุณไหมยังไง หรือว่าจะแอบเก็บไว้ในใจเป็นความคิดถึงเป็นความชอบอยู่แบบนี้ต่อไปก่อนนะคะ เขาก็ได้แต่รอเวลาเหมือนกันนะคะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมในเวลานี้ค่ะ แน่นอนค่ะ เขาคิดถึงคุณค่ะ แล้วก็คิดถึงเครียดด้วยว่าก็ก็คิดถึงแล้วทำอะไรไม่ได้ แล้วฉันจะทำอะไรเมื่อไหร่ ยังไงนะคะ เขาได้แต่พิจารณาตัวเองก็เวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณอยู่นะคะ ในเคสในกรณีที่สองนะคะ แม่หมอมองว่าอันนี้เป็นคนที่คุณถามถึงแบบความรักที่เลิกลากันไป หรือว่าความสัมพันธ์หยุดห่างหายกันไปชั่วขณะ หรือว่าบอกเลิกตัดจบกันไปแล้วนะคะ คนของคุณนะคะ ผู้มีอำนาจผู้ร่ำรวยนะคะ ผู้สง่างามนะคะ ผู้มีเพียบพร้อมในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณนะคะ มันเป็นพันธนาการที่ผูกติดกัน โดยที่เขาก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า เอ่อ ทำไมถึงเลิกกันแล้วก็ยังคิดถึง ยังอยากยังอยากบางวันก็อยากไปเจอ อยากไปกินข้าวไหม ดูหนังไหม อยากจะมอบสิ่งดีๆ สิ่งมีค่าให้กับคุณนะคะ แต่คิดแล้วก็ ก็คิดไปก็เท่านั้น ก็คือการตัดสินใจมันได้เริ่มเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ได้แต่ยอมรับนะคะว่ามันก็เป็นผลจากการตัดสินใจของเราสองคนหรือของคุณแล้วนะคะ เขาก็ได้แต่รอให้ความรู้สึกเนี้ยมันมันจบสิ้นห่างหายไปนะคะ ด้วยความเจ็บปวดจากความคิดถึงเนี้ยมันคงจะหายไปสักวันหนึ่งนะคะ เขาก็จะต่อสู้กับความรู้สึกภายในใจของเขาเองนะคะ ต่อสู้ว่าความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยอมรับว่าการเลิกลาครั้งนี้นะคะ อย่างไรก็ยังรักยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ โดยที่เหมือนเขาเองอ่ะก็ยังคาดหวังนะคะ อยากจะมีโอกาสที่จะกลับไปสานความสัมพันธ์ไปมอบสิ่งที่มีค่าไปมอบความรักให้กับคุณอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็คิดในใจว่าก็แล้วแต่กันแล้วกันว่า ก็ แล้วแต่กรรมดีกรรมไม่ดีที่เราทำร่วมกันมาก็แล้วกันผลมันจะเป็นยังไงก็จะยอมรับนะคะ ถ้าเรื่องราวต่อไปนี้มันจะดีขึ้นก็ถือว่าเราเป็นคู่กันยังมีบุญร่วมกันนะคะ แต่ว่าถ้าหากมันจะจบสิ้นลงจริงๆนะ ก็คือจะยอมรับในโชคชะตาในชะตากรรมและคำตัดสินของ ผู้พิพากษาบนฟ้านะคะว่าเป็นความคิดถึงที่ยังคงเป็นความคิดถึงแล้วก็รอวันที่จะต้องให้มันจบสิ้นลงจากใจให้ได้นะคะ ก็นี่เป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามเมจิกสีน้ำเงิน วันนี้แม่หมอนะคะ ขอกำลังใจโดยการกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอลงคลิปในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ หรือ เมจิกสีเหลืองนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้แล้ว สิบ ใบนะคะ คุณได้ Four of Cups Wheel of Fortune Page of Wands Two of Pentacles Eight of Pentacles Ten of Pentacles The Sun Three of Wands Five of Pentacles Two of Wands หัวข้อวันนี้นะคะ เขาคิดถึงเราไหมในเวลานี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป timeless นะคะ คุณเข้ามาดูเมื่อไหร่วันไหนก็ได้นะคะ ณ ตอนนั้นเวลานั้นที่คุณดูนะคะ ก็จะหมายถึงว่าเขาคนนั้นนะคะ คิดถึงคุณไหมและรู้สึกอย่างไรอยู่นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ที่แม่หมอดูนะคะ เขาคิดถึงเราไหมนะคะ ตอนนี้เขาเอ่อ เหมือนชีวิตเขานะคะมี เรื่องที่ต้องคิดหรือท้อแท้สิ้นหวังอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือว่าหน้าที่การงานของเขานะคะ ที่ยังไม่สำเร็จลงตัว หรือว่าจะมีปัญหาภายในครอบครัวนะคะ พ่อแม่พี่น้องเขานะคะ แบบมีปัญหาใน เจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่ามีปัญหาอะไรในครอบครัวของเขาอยู่นะคะ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกท้อแท้ใจมากนะคะ กับการดำเนินชีวิตอยู่ณตอนนี้นะคะ แต่ถามว่า The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา กงล้อแห่งมหาสมบัตินะคะ ได้มาบอกว่าปัญหานี้มันจะผ่านไปได้นะคะ ทุกอย่างจะสุขสมบูรณ์นะคะ เขานะคะยังคงจ้องมองมานะคะ ยังคงมั่นคงนะคะ ที่อยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ อยากมามอบความรัก มอบสิ่งมีค่า มามอบเหรียญนะคะ สิบเหรียญนะคะ คือความพร้อม ความสมบูรณ์นะคะ เขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณอยู่ณตอนนี้นะคะ อาจจะอยู่ต่างประเทศ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างอำเภอ ต่างจังหวัดนะคะ ที่ทำให้การเดินทางตอนนี้ยังเดินทางมาไม่ได้ อาจจะติดด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ ได้แต่จ้องมองจากทางไกลนะคะว่า เมื่อ ปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวจบสิ้นลงนะคะ แล้วก็เขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ความคิดถึงนี้ยังอยู่ในใจเสมอ ยังจ้องมองคุณ ยังส่องคุณ ยังรอคอยวันนั้นที่จะเดินทางมาพบเจอกับคุณอยู่แน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณอ่ะ คือ The Sun นะคะ คือความรักที่สุขสำเร็จสมบูรณ์นะคะ คือรักเดียวใจเดียวนะคะ คือความรักที่สุขสมหวังนะคะ ที่เขาอยากมาหาอยากอยู่ใกล้ชิดนะคะ ความคิดถึงนี้มากมายเหลือเกินนะคะ มีแต่ความรู้สึกที่คิดถึง แล้วก็อยากจะมอบแต่สิ่งที่ดีๆ ของที่มีค่า รอเวลาเดินทางมาหาคุณนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ให้เขาแก้ไขปัญหาครอบครัว หรือว่ารอสถานการณ์นะคะ โควิดให้คลี่คลายเพื่อให้เขาเดินทางหาคุณได้นะคะ ก็ในตรงนี้ความเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็รอเวลานะคะที่เหมาะสมนะคะ สักวันเขาจะนำความคิดถึงนั้นมามอบให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอขอจบคำทำนายนะคะ ไพ่กองที่สี่หรือว่าคนที่เลือกเมจิกสีเหลือง แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่างไรขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะคะ เพื่อให้แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะ ลงคลิปในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ